เขาก็ขุดเอา อันนี้โอ้ ของแท้ครับ นี่ครับมาเบิ่งวิธีสาธิตเฮ็ดแนวต่ออึ่งครับ อธิบายจี้มันขัดเป็นตอนนี่สิ
นี่ครับ เอาน้ำปลากระป๋องมา เอากับใหม่นี่ครับ เอามาสิครับ
โอ้ โอ้คือตัวเนาะ
มาครับมา
โอ้ ว้ามาเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องบ้านนี้
นี่นะพ่อก็ดีนี่นี่ คือได้ว่าสิได้วะ นี่นะหน่อยพ่อก็นี่ครับ
ตรงหูเห็นมองมันอยู่เนี่ย
นี่มันอยู่ คือนี่ละ
เขาก็ขุดเอา อันนี้โอ้ ของแท้ครับ
ในเรื่องแห้ง
โอ้ ผ่านของเขาเว้ย
โอ้ นี่ครับ
ฮะ มึงตา ตาบอด
โอ้
โอ้
มาเบิ่งผงมันนี่ครับของมันอยู่นี่ นี่
โอ้ของแท้เลยครับ
โอ้
บ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมโอ้สุดยอดครับ
กระป๋องนี่ก็
โอ้ยเฮ็ดเล่นๆให้พี่น้องนี่ครับ
นี่ไปถึงเลย
นี่เฮ็ดเล่นๆได้อีหลีเลยพี่น้อง ตาบ่บอดนะ
โอ้
ของแท้ครับ
วนได้จับมันแล้วครับผลงาน ผลงานชิ้นเอกครับนี่
ตามไม่กลัวบ่รู้
นี่ครับนี่
ตาหยังตาหยังมันจังดัง
ซีเชฟครับ
ซุปเปอร์ซีเชฟ
ซุปเปอร์ซีเชฟครับโอ้เฮ็ดดีแห้งโฆษณาเขาเห็นเด้อ นี่ครับนี่
จะบอกอยู่ตัวละ
เขาทานเนาะกินแล้วเอามาเฮ็ดประโยชน์ได้
กินแล้วก็แซ่บนี่ปลากระป๋องเพิ่นกินแล้วก็แซ่บแต่ว่ากินแล้วบ่ได้ทิ่มครับมันมีประโยชน์ครับนี่ซุปเปอร์ซีเชฟนะครับ นี่ครับ ลักษณะมัน โฆษณาเขาเด้อครับเด้อหมานหมานหมานนี่พี่น้องหมานแห้งหมานแห้ง
นี่ดังอยู่วางนี่หัวหน้านี่
เอ๊ะ
เดี๋ยวว่าวังเงายางนี่
โอ้นี่บ่
แม่นแม่น
อยู่นี่บ่
แมน
อุ้ยนี่ครับนี่
เอา
นี่พี่น้อง
อีกแล้วครับ
นี่ นี่ โผงมันครับนี่นี่ นี่มันนอนครับนี่ นี่นี่ตัวสองครับ
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ไหนนี่โอ้ดีของเขาเนาะ
โอ้คือ
ดีดีดีนี่ครับนี่
เลยเห็นแต่หลังมันออกมา
นี่ครับเดี๋ยวออกให้เบิ่ง นี่ครับ
มับ
นี่
เลย
โตใหญ่กว่าเก่าเนาะ
โอ้
ตัวใหญ่กว่าเก่า
หัวได้สองตัวได้นี่
โอ้ คักของเขาเนาะ ถือว่าดีอีหลีเนาะ
เออ
ได้เรื่องเนาะ
ได้เรื่องแล้วถือว่าผ่านเลย
ได้เรื่องอยู่ครับได้เรื่องเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเด้อ
ตาหยังกับปลากระป๋อง เฮ้
ซุปเปอร์ชีเซฟครับ
ต้องต้องใส่ป๋องนี่อย่างเดียวบ่
บ่หูแล้วครับผมกำลัง
เขาก็เฮ็ดอันแรกบ่
เบิ่งใน YouTube เขากำลังเฮ็ดอันแรกครับเที่ยวแรกได้เรื่องเลยครับนี่เฮ็ด
โอ้ อืม
ได้เรื่องเที่ยวแรกเลยครับนี่ ถือว่าผ่านอยู่ครับผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านครับใช้ได้
เอาก็สิบ่
โอ้ได้อีหลีเว้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าเว้ย
ครับเอาสิบ่ไปกินเนาะครับปล่อยมันเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันครับ
ครับครับปล่อย
เอาเฮ็ดทดสอบเบิ่งซื่อๆ
ครับ ว่ามันสิแม่นคือใน YouTube เขาบ่เนาะ
โอ้เฮ็ดแล้วผ่านครับ
ครับ
ถือว่าเขาบ่ตัวนะพี่น้อง แม่นครับโอเคครับสองตัวแล้ว
แม่นของเขาอีหลี
แจ๋วครับ
ครับครับครับ
พี่น้อง
เจ้าพี่น้องเจ้าครับผม